ก็ถือว่า เป็น มงคลของ พวกเราที่ได้รับฟัง โอวาทจากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อรองเจ้าคณะภาค ซึ่งท่านก็ได้ ให้ หลัก ให้แนวคิด ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ ถึงอย่างไรก็ตาม เรา ในฐานะที่ เป็น พระ ก็คือเป็นผู้เผยแผ่อยู่แล้วนะครับ โดย ตั้งแต่ ที่เราได้ อุปสมบทเข้ามา ก็คือ ที่มาประชุมกันในวันนี้ ก็อยากให้เราได้มีแผนนะครับ ก็คือไม่ได้ จุดมุ่งหมายที่จะ ให้ทุกท่านออกไป เผยแผ่นอกวัดนะครับ แต่ว่า ทำอย่างไรภายในวัดของเราจะมีกิจกรรมนะครับ แต่ละ ปีแต่ละเดือน นะครับ ที่จะ จัดกิจกรรม ในวัดของเรา โดยเฉพาะวัดที่เป็นศูนย์ หรือว่าเป็นหน่วย อบรมประชาชนประจำตำบลนะครับ ที่เรียกว่าอปต.นะครับ หรือว่า สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด หรือแม้กระทั่ง ศูนย์พระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะครับ ก็ ถือได้ว่า เป็นหัวใจหลักที่จะได้มาร่วมกัน เพราะฉะนั้นก็เลย เพื่ออยากจะให้ เรามีทิศทางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ พุทธเจ้า พระองค์ก็มีแผนนะครับ ไม่ใช่ว่าพระองค์ไม่มีแผน เวลาที่พระองค์ จะส่ง สาวกออกไปประกาศพระศาสนา พระองค์ก็ได้ ปฐมนิเทศนะครับ ครั้งแรกปฐมนิเทศ พระ อรหันต์ 60 องค์นะครับ แล้วครั้งที่สองซึ่งเป็นการ ปฐมนิเทศใหญ่ นั่นก็คือมีพระ 1,250 รูป องค์ 1,250 องค์นะครับ มา ประชุมกัน แล้วก็พระองค์ก็ได้ปฐมนิเทศ แล้วก็วางนโยบาย วางหลักในการทำงานของพระที่จะออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนานั้น เพื่อให้มีพระ อายุพระพุทธศาสนาให้ยืนนานไปนะครับ ในขณะที่พวกเรา ได้ เข้ามาบวชนะครับ ถือว่าได้เป็น พุทธสาวกนะครับ ทำอย่างไร พุทธศาสนาในยุคของพวกเรา ถึงจะ มีความเจริญ มีความมั่นคงไปกว่านี้นะครับ ถ้าหากว่าเรา ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างคิดนะครับ การพระศาสนาก็จะ ไปไม่ถึงไหน ผมเห็น การทำงานของบริษัทต่างๆนะครับ เวลา ถึงครึ่งปีหรือว่าเวลาถึง สิ้นปีเขาก็จะมีการประชุมกัน นั่นก็คือเข้าตามหลักของพุทธเจ้าในหลักของอปริหานิยธรรม นั่นก็คือหมั่นประชุมกันเนืองนิด แต่ว่าคณะสงฆ์ของเรา ประชุมกันนะครับก็ประชุมกันในเรื่องอื่น แต่ว่างานเผยแผ่นี้ก็จะมี การประชุมน้อยนะครับ วันนี้ ทางสำนักงานพุทธศาสนา ก็ได้จัดร่างแผนขึ้นมาเพื่อให้พวกเราได้ร่วมกันพิจารณานะครับ ซึ่ง ทางรัฐบาลเขาก็มีแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น หรือว่าหน่วยงานต่างๆเขาก็มีแผน ล้วนแล้วแต่มีแผน แต่ว่า พุทธศาสนาของพวกเรานั้น ในฐานะที่พวกเราเป็นพุทธบริษัทเนี่ย ผมว่าเรายังไม่เคยกำหนดแผนในการที่จะเดินไปข้างหน้านะครับ ก็เลยได้ปรึกษากันกับ ท่านผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนา ก็ได้ร่วมกัน จัดทำร่างนะครับ ที่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระได้ ถืออยู่ในมือนั้นก็คือยึด จากแผนแม่บทของ สำนักงานพุทธชาตินะครับ เป็นแผนแม่บท ซึ่งเราจะ ได้ร่วมกันพิจารณาในวันนี้ ก็ขอความร่วมมือจากครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ได้ช่วยร่วมกันพิจารณานะครับ เพื่อให้ ได้นำไปใช้ ใน เป็นแนวทางเดียวกัน เพื่อให้ กิจการพระศาสนา หรือว่ากิจกรรมที่เราจะนำไปใช้ ในวัดของเรานั้นนะครับ มีรูปแบบนะครับ มีรูปแบบว่าจะเป็นยังไง หรือแม้กระทั่ง แผนตัวนี้ จะอำนวยความสะดวก ให้กับ ครูบาอาจารย์ในอนาคตนั่นแหละครับ ก็คือเมื่อจัดทำแผนเสร็จแล้ว ทางสำนักงาน จังหวัดนะพุทธจังหวัดก็จะได้ เสนอไปตามหรือว่าส่งเข้าไป ขอความอุปถัมภ์ใน องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น จังหวัดนะครับ เพื่อที่จะให้ จังหวัด หรือว่าองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นได้ให้การสนับสนุนพวกเรา เพราะว่า เท่าที่สัมผัส ที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นบางแห่งเวลาเราไปของบประมาณ ในการที่จะไปอบรมไม่ว่าจะเป็นธรรมสัญจร ไม่ว่าจะเป็น อบรมค่ายคุณธรรมอะไรก็แล้วแต่ เขามักจะอ้างว่า ไม่มีแผนไม่มีโครงการ วันนี้เรามาทำแผน เรามาทำโครงการ เพื่อที่จะเสนอเข้าไปใน องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เสนอไปที่จังหวัด เพื่อให้เขา นำเข้าแผนของ ท้องถิ่นแผนของจังหวัด เพื่อในอนาคตพวกเราเวลาจะจัดงานจะทำกิจกรรมก็อะไรก็แล้วแต่ เขาจะได้ไม่มีข้ออ้างว่าไม่มีแผนไม่มีโครงการนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือ กับครูบาอาจารย์ ทุกรูปนะครับวันนี้ จะใช้เวลาไม่น่าจะเกิน 3 โมงเย็นนะครับขอความร่วมมือขอความเมตตาจากครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ได้อยู่ร่วมพิจารณาด้วยกัน ก็ถือได้ว่าแผน ตัวนี้ จะเป็น แผนที่เราร่วมกันทำขึ้นมานะครับ ตามที่ผมทราบนะครับที่จังหวัดอื่นๆเขาก็ยังไม่มีนะครับเพราะว่าก็คงจะยึดแบบที่หลวงพ่อท่าน รองเจ้าคณะภาคท่านว่านะครับก็คือเอาแบบเผยแผ่อยู่ในวัดของตัวเองนั่นก็พอแต่ว่าผมว่า ถึงแม้ว่าจะเผยแผ่อยู่ในวัดของตัวเองก็ต้องมีแผนนะครับมีโครงการเราจะทำอะไรขึ้นมาโดยที่ไม่มีแผนไม่มีโครงการ มันก็ เป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในปัจจุบันนี้ เราจะต้องเกี่ยวข้องกับหลายๆส่วนหลายๆหน่วยงานนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้มีโครงการนี้ขึ้นนะครับโครงการนี้ขึ้นจะเป็นประโยชน์แก่ การพระศาสนาแก่ครูบาอาจารย์นั่นแหละครับที่จะได้นำไปใช้ในการ เผยแผ่พระศาสนาหรือว่านำไปใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์แก่พระศาสนา ผมในช่วง เช้านะครับผมจะไม่ได้อยู่ร่วมนะครับจะได้มอบให้ ท่านพระครูศรีสุตาลังการรองเจ้าคณะอำเภอเขมราฐ ท่านพระประสิทธิ์ประสิทธิโกแล้วก็ท่านผอ.สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดนะครับได้ ร่วมปรึกษากับครูบาอาจารย์ก่อนแล้วผมจะกลับมาหลัง เที่ยงนะครับ
ได้ตั้งบริษัทมาตั้งแต่ 2,000 กว่าปีนะครับ แต่ว่าในฝ่ายบ้านเมืองผมไม่แน่ใจว่าคำว่าบริษัท เกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับ พุทธศาสนาเกิดขึ้น พร้อมกับพุทธเจ้านะครับ ที่พระองค์ใช้คำว่าพุทธบริษัท นะครับ การคณะสงฆ์ พุทธเจ้าได้ ตั้งบริษัทขึ้นมานั่นก็คือมี 4 แผนกนะครับมี 4 แผนกเพื่อให้ มีผู้บริหารดูแลนะครับ เมื่อเราไปเทียบ ถ้าจะให้การพระศาสนาเจริญ รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ต่อไปนะครับ เราก็ไปดู บริษัทต่างๆนะครับ บริษัทต่างๆที่เขาดำเนินธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จ นะครับ ไม่ใช่ว่าเรา ไปวิ่งตามโลกนะครับ ก็เนื่องจากว่าเราอยู่ในโลก เราต้องอาศัยโลกนะครับ เราก็เอามาประยุกต์ เพื่อให้เข้ากับเรา เราปรับตัวให้เข้ากับโลกนะครับ นั่นก็คือ ผมได้มีโอกาสได้ ไปร่วมงานเขามอบรางวัล ของบริษัทซิงเกอร์นะครับ ทั่ว เขาเรียกว่าเขตนะครับ เขตที่มี ยอดขายนะครับ ที่มียอดขาย สูงสุด เขาจะเรียกว่า ดาราทองนะครับ มอบให้กับพนักงานที่มียอดขาย คือ จะอยู่เขตไหนก็แล้วแต่จะอยู่สาขาไหนก็แล้วแต่นะครับ เมื่อมารวมกันนั่นก็คือซิงเกอร์ เขาบอกว่างั้นนะครับ พวกเราก็เหมือนกัน จะอยู่สำนักไหนก็แล้วแต่ นะครับ จะอยู่ อำเภอตำบลไหนก็แล้วแต่ แต่เมื่อเรามาอยู่รวมกันนั่นก็คือพุทธศาสนา นั่นก็คือพุทธบริษัท ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในบริษัทนั้นก็คือภิกษุบริษัท นะครับ ทำยังไงเราจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ทำยังไงเราจะจับมือกันในการทำงาน ทำยังไงเราจึงจะมีการ ประสาน ความร่วมมือในการทำงาน เพื่อ ความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างทำนะครับ คือทุกวันนี้ถ้าต่างคนต่างทำไม่ได้หรอกครับ ต่างคนต่างทำก็มีแต่ขัดแย้งกันนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่วัดนั้นสำนักนั้นสำนักนี้ก็แล้วแต่ ก็ให้นั่นคือ ทำงานด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมาเกิด โครงการขึ้นในวันนี้ที่ทางท่านผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาได้นิมนต์ท่านพระเถรานุเถระนั้นเข้ามาร่วมกัน มาระดมความคิด เพื่อที่จะหาแนวทางที่จะทำงานร่วมกัน ทำงานเป็นทีมนะครับ ทำงานเป็นทีมไม่ใช่ตัวใครตัวมันแล้วนะครับ สิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้ร่วมเสนอในวันนี้นะครับ ทาง สำนักงานพุทธ จังหวัด ก็จะได้นำไป ปรับปรุงแก้ไข แล้วก็จะได้เสนอ คณะกรรมการเผยแผ่จังหวัด พิจารณาแล้วก็อนุมัติ แล้วก็จะส่งไปถวาย ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ ที่ มีอยู่ใน ทะเบียนนั่นก็คือเป็นสำนัก ปฏิบัติธรรม เป็นหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล เป็นศูนย์ต่างๆนะครับก็จะได้ ส่งไปถวายเพื่อเป็นแนวทางในการ ที่จะได้นำไปประพฤติปฏิบัติและอีกส่วนหนึ่งทางสำนักงานพุทธ ก็จะได้ดำเนิน ส่งหรือว่าเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะอำนวยความสะดวก กับพวกเราที่ทำงานนะครับ แล้วก็ต้องขออนุโมทนากับ ทางตัวแทนจังหวัดแล้วก็ ทางเขตที่ได้เข้ามา ร่วมจน จบแล้วก็ให้ ข้อเสนอแนะ นะครับเพราะว่าเรา ที่เป็นพระนะครับ เราทำงานบางครั้ง เราก็อยากสำเร็จเร็วก็คือผ่านลัดขั้นตอน ซึ่งกระบวนการของ ฝ่ายบ้านเมืองเขาก็มีกระบวนการนะครับที่เราก็ เอาไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เป็นแนวทางในการที่เราจะ ไปประสานงานได้ง่ายนะครับบางครั้ง เราอาจจะบอกว่าติดต่อราชการก็ยากนั่นเพราะว่าเราไม่ไปตามลำดับขั้นตอน ทุกวันนี้นะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายบ้านเมืองต้องผ่านสำนักงานพุทธนะครับจะเชิญผู้ว่าจะเชิญ ใครก็แล้วแต่นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะไปงานของเราต้องผ่านสำนักงานพุทธ ถึงแม้ว่าท่านจะส่งหนังสือไปเชิญผู้ว่านะครับไป ที่หน้าห้องของท่านท่านก็ตีหนังสือมาที่สำนักงานพุทธเหมือนเดิมนะครับนอกเสียจากว่าท่านจะมีความสัมพันธ์พิเศษนั่นก็คือรู้จักกันเป็นพิเศษที่จะสามารถ เชิญท่าน ด้วยตัวเองนะครับแต่ถ้าเป็นหนังสือไปต้องผ่านสำนักงานพุทธอันนี้คือระเบียบของการทำงานทุกวันนี้นะครับนี่แหละครับที่กระผมได้กล่าวในเบื้องต้นว่า เราไม่ได้วิ่งตามโลกแต่ว่าเราอยู่ในโลก เราต้องปรับตัวและว่าทำตัวให้ทันกับโลกนะครับไม่ใช่ว่าเรา อยู่ในโลกแล้วก็ไปอยู่อีกมุมหนึ่ง ซึ่ง ผมว่า ถ้าเราไปอยู่อีกมุมหนึ่งก็จะทำให้การพุทธศาสนาของเรายิ่งเสื่อมลงถอยลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะครับก็ ขอบคุณครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเจ้าคณะผู้ปกครองทุกรูปทุกท่าน ขออนุโมทนาท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา จังหวัดอุบลราชธานีเจ้าหน้าที่ ทุกท่านตลอดจนถึงท่านผู้แทน จังหวัดผู้แทน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้ มาร่วมระดมความคิดในวันนี้ ก็ขอให้ ทุกรูปทุกท่านได้ประสบแต่สิ่งดีๆเจริญงอกงามในบวรพุทธศาสนาก็ด้วยกันทุกท่านทุกคน